สวัสดีค่ะ หนูไอฟอร์ดค่ะ ที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery สาขาพระประแดงนะคะ คันด้านหลังสีสวยๆ ด้านหลังค่ะ Next Gen Raptor มาแล้วนะคะ คลิปนี้น้องไอจะพาคุณลูกค้าที่สนใจรุ่นนี้อยู่ไปชมรอบๆ คันรถกันแบบละเอียดเลยนะคะ ว่ามันมีออปชันอะไรบ้างนะคะ ซึ่งคันนี้ Next Gen Raptor เนี่ยราคาเปิดตัวเขาอยู่ หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ มาด้วยเครื่องยนต์ที่แรงที่สุดของ Ford เราเลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร เป็น วี หก EcoBoost นั่นเองค่ะ แรงม้าคันนี้ให้มาจัดเต็มมาก ๆ เลยนะคะ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้าค่ะ แรงบิดอยู่ที่ ร้อยแปดสิบสาม นิวตันเมตรนะคะ เดี๋ยวน้องไอพาไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ จะได้ไม่เสียเวลานะคะ จริง ๆ ลูกค้าเห็นตัว Raptor มาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ เพราะว่าเราเปิดตัวตั้งแต่งานมอเตอร์โชว์เนาะ คลิปนี้สำหรับสีที่เราโชว์วันนี้เป็นสีที่เปิดตัวเลยค่ะ เป็นสีส้มของเรานั่นเอง ตัวสีส้มเนี่ยเรียกได้ว่าสวยที่สุดเลยนะคะ ราคาตัวสีส้มเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะคะ สีจะมีให้คุณลูกค้าเลือกสี่สี เดี๋ยวเราพูดตั้งแต่ต้นคลิปเลย สี่สีนะคะ สีขาว สีดำราคาปกติค่ะ แล้วก็ตัวสีส้มนะคะ มีสีส้ม มีสีเทาราคาเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะคะ จากราคาปกติ ทางหน้าด้านหน้านะคะ ที่เราเห็นตอนนี้เป็นกระจังหน้าทรง Raptor มาแบบใหญ่ ๆ เลยนะคะ ตัวหนังสือ F O R D ด้านหน้าเราเป็นดำแบบนี้เลยค่ะ ตัวไฟในรุ่นของ Raptor แน่นอนเลยว่าเป็น Matrix แอล อี ดี นั่นเอง ตัว Matrix แอล อี ดี มีปรับมุมลำแสงให้อัตโนมัตินะคะ แล้วก็ป้องกันแสงแยงตาให้ด้วยนะคะ Daylight ตัว C นะคะ ก็จะเป็นตัว แอล อี ดี นั่นเองค่ะ ส่วนไฟตัดหมอกรุ่นนี้ให้มาเป็น แอล อี ดี เหมือนกันนะคะ มีสัญญาณเตือนระยะด้านหน้ามาให้เรียบร้อยนะคะ ระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมตรวจจับคนเดินถนนก็จัดมาให้นะคะ ส่วนด้านล่างตรงชิ้นกันชนตรงนี้เป็นสีดำนะคะ ตรงนี้จะเป็นสีโครเมียมค่ะ มาพร้อมกับตัวกันแคลงด้านล่างหรือว่าแผ่นโลหะกันกระแทกนะคะ ตัวนี้จะหนา สองจุดสาม มิลเลยสำหรับรถสไตล์ออฟโรดเนี่ยจะต้องมีตรงนี้ติดไว้เลยนะคะ ป้องกันตัวเครื่องยนต์นั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ Ford ก็ยังจะให้ระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี มาให้เหมือนกันนะคะ มีเพิ่มเติมในเรื่องของระบบ เอช แอล เอ ระบบรอมป้องกันการพลิกคว่ำระบบ อี เอส พี แล้วก็มี traction control หรือป้องกันล้อหมุนฟรีมาให้นะคะ อันนี้ก็จัดใส่มาให้หมดแล้วนะคะ ในรุ่นของ Raptor เขาจะเป็น wide body นะคะ ตัวถังด้านข้างดูจากตรงนี้นะคะ เป็น wide body แน่นอนเลยว่าตัวถังเขาจะขยายออกนะ ตัวนี้จะใหญ่กว่าตัว Ranger ทั่วไป ขนาดของเขาเนี่ยกว้างขึ้นถึง หนึ่งร้อยสิบมิลลิเมตรเลยนะคะทำให้ตัวถังรถของรุ่น Raptor เนี่ยดูบึกบึนขึ้นดูใหญ่ขึ้นนะคะ ด้านข้างเนี่ยเขาก็จะตีโป่งมาเป็นคิ้วล้อขนาดใหญ่กว่า Ranger ธรรมดานะคะ ให้รองรับกับตัวถังที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ตัวคิ้วล้อก็จะเป็นสีดำค่ะ มาพร้อมกับแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วค่ะ ตัวยางเป็น บี เอฟ Goodrich นะคะ เค โอ ทู ตัวนี้ก็คือเป็น บี เอฟ เหมือนกับตัว Raptor คันก่อนนั่นเองค่ะ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นอิสระปีกนกอลูมิเนียม สอง ชั้นนะคะ มาพร้อมกับตัวโช้คอัพ Fox สองจุดห้า นิ้ว Internal Bypass นั่นเองค่ะ มาแล้วก็มีเทคโนโลยี Light Valve ให้ด้วย ซึ่งตัวนี้นะคะจะปรับค่าความหนืดให้อัตโนมัตินะคะ เวลาลูกค้าขับรถในทางที่มันขรุขระหรือเส้นทางออฟโรดเนี่ยก็จะทำให้เราควบคุมรถได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะสังเกตว่าตัวดิสเบรกเขาจะใหญ่ขึ้นนะคะ ตัวนี้ Raptor เนี่ยให้มาเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะคะ มีที่ระบายความร้อนให้หน้าและหลังเลย ตัวจานเบรกเนี่ยเขาจะใหญ่ขึ้นนะคะ ส่วนด้านข้างตัวรถแก้มด้านข้างก็เป็นสีดำมีรูระบายอากาศตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะ ดูจากตัวถังเนี่ยจะใหญ่ขึ้นมากๆเลยในรุ่นของ Raptor นะคะ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างค่ะ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยนะคะ ด้านหน้าก็มีกล้องให้เหมือนกัน กระจกมองข้างนะคะ ก็จะมีตัว blind spot หรือเตือนจุดบอดให้นะคะ จาก blind spot แล้วก็ยังจะมีเตือนรถออกนอกช่องทางนะคะ มีมาให้เหมือนกันในรุ่นนี้ กระจกมองข้างปรับแล้วก็พับไฟฟ้าค่ะ ส่วนกุญแจ เป็นกุญแจ keyless นะคะ เป็นกุญแจ smart key นั่นเอง บันไดข้างเป็นสีดำด้านแบบนี้นะคะ รองรับน้ำหนักได้เยอะเลย แล้วก็แข็งแรงทนทานค่ะ มีกันลื่นด้วยนะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นเหมือนเม็ดทรายนะคะ Raptor รุ่นนี้จะเป็นเบนซินนะคะ รองรับน้ำมันได้ถึง อี ยี่สิบ เลย ตัวถัง wide body ก็ลากยาวมาจนถึงด้านท้ายตัวรถเลย มันจะใหญ่มากๆเลยนะคะ สติกเกอร์ Raptor ด้านท้าย ตรงนี้ลูกค้าสามารถเพิ่มแพ็กเกจตัวสติกเกอร์ได้นะคะ ตัวนี้จะเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาท ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี อีกเช่นกันนะคะ ตัวไฟท้ายดีไซน์ใหม่เลยเป็น แอล อี ดี ค่ะ มาพร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ตัวไฟเบรกย้ายมาอยู่ตรงที่ปิดเปิดประตูแล้วนะคะ ฝาท้ายเนี่ยจะเป็นแบบผ่อนแรงหรือว่า Easy Lift เดี๋ยวเราดูด้านในก่อน เขาก็จะค่อนข้างน้ำหนักเบาเลยนะคะ มี C-cam ให้ สอง จุดนะคะ บ่าด้านท้ายติดตั้งมาจาก Ford นะคะ เป็นงานแท้เลย มี สองร้อยสามสิบ โวลต์ มี สิบสอง โวลต์นะคะ ช่องต่อไฟมาให้เรียบร้อยค่ะ สายพาเลทขนาดมาตรฐานได้นะคะ ตัวนี้กระบะ liner เนี่ยจะเรียบกว่าตัวเดิมนะคะ หนังสือ Raptor ด้านหลังบ่งบอกว่ารุ่นนี้เป็น Raptor ติดมาให้ด้านหลังนะคะ ตรงฝาท้ายแล้วก็ตัวกล้องค่ะ ตัวกล้องถอยหลัง มีมาให้เรียบร้อยนะคะ มีเตือนการชนด้านหลังด้วยนะคะ ยานกะระยะนะคะ มีมาให้ สี่ จุด ก็ด้านข้างอีก สอง เท่ากับว่าเซ็นเซอร์กะระยะมีทั้งหมด หก จุดนะคะ ส่วนด้านล่างตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นหูลากจูง ฟอร์ดให้มา สอง จุดนะคะ มีหน้า สอง แล้วก็หลัง สอง เลยนะคะ ตรงห่วงลากจูงตรงนี้ ท่อตัวท่อของรุ่น Raptor เป็นท่อคู่นะคะ ท่อไอเสียปรับไฟฟ้า แล้วก็สามารถปรับเสียงของท่อไอเสียได้ถึง สี่ โหมดด้วยกันนะคะ มีโหมดเงียบ มีโหมดปกติ โหมดสปอร์ต แล้วก็ตัวโหมดบาฮานั่นเองค่ะ ซึ่งบาฮาเนี่ย ซึ่งตัวโหมดบาฮาเนี่ยจะดังสุดกระหึ่มที่สุดเลยนะคะ ตัวโหมดเงียบเราก็ใช้แบบเวลาเราสตาร์ทรถตอนเช้านะคะ จะได้ไม่รบกวนเพื่อนบ้านเนาะ โหมดเสียงปกติเนี่ยก็คือใช้งานได้ทั่วๆไป โหมดสปอร์ตเนี่ยเขาก็จะให้ความสปอร์ตมากขึ้น ส่วนโหมดอันสุดท้ายเนี่ยกระหึ่มที่สุดเลยค่ะ เสียงจะเพราะที่สุดดังที่สุดนะคะ อันนี้คุณลูกค้าก็สามารถปรับได้ ช่วงล่างด้านหลังของรุ่น Raptor นะคะ เดี๋ยวซูมเข้าไปเนาะ จะเป็น coilover โช้คมาพร้อมกับตัววัดลิงก์ ตัวข้างหลังจะมี sub tank ให้ด้วยนะคะ ก็ในรุ่นของ Raptor Ford ให้มาเป็น diff lock ไฟฟ้าทั้งหน้าแล้วก็หลังนะคะ มาพร้อมกับตัว เอช ดี ซี ระบบช่วยลงเขา ตัวนี้ก็จัดมาให้แล้วนะ เดี๋ยวไปดูด้านในรถกันค่ะว่าตัวออปชันในรถมีอะไรบ้างนะคะแผงด้านในรถของรุ่น Raptor จะเป็นหนังนะคะ ตัวหนังจะนุ่มกว่าตัว Wildtrak ค่ะ กระจกมองข้างปรับแล้วก็พับไฟฟ้านะคะ มีระบบ central lock มาให้ ส่วนคอนโซลในรุ่นของ Raptor ว้าวมากนะคะ เปิดมา เป็นสีดำแล้วก็ตัดด้วย signature ของรุ่น Raptor เลย ตรงนี้ก็จะเป็นสีส้มเป็นส้มของ Raptor นะคะ ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติ แล้วก็มีระบบเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะมาให้ด้วยนะคะพวงมาลัยนะคะ ก็มี cruise control แบบรักษาระยะห่างมาพร้อมกับ Stop and Go ให้นะคะ มีควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางด้วย จอดิจิตอลด้านหลังเป็น สิบสองจุดสี่ นิ้วนะคะ จอตรงกลางเป็น สิบสอง นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto เป็นแบบไร้สายแล้วของ Ford เรานะคะ มี Ford Pass Connect ให้โทรฉุกเฉินมาให้เรียบร้อย มาพร้อมกับตัว Navigator ค่ะ แอร์เป็นแอร์อิสระแยกซ้ายขวานะคะ ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นแท่นชาร์จไร้สาย มี ยู เอส บี มี Type C ให้นะคะ ถุงลมในรุ่นของตัว Raptor ให้มา เจ็ด จุดค่ะ เกียร์เห็นคันเกียร์แบบนี้เป็นเกียร์ e-shifter นั่นเองค่ะ มาพร้อมกับตัวเบรกมือไฟฟ้าค่ะ Drive Mode ในรุ่นของ Raptor จัดมาเลย เจ็ด โหมดนะคะ โหมดที่ เจ็ด ก็เป็นโหมดบาฮานั่นเอง มี เอช ดี ซี ให้นะคะ ตัวดิฟล็อกไฟฟ้าอย่างที่น้องไอบอกค่ะ เบาะรุ่น Raptor เนี่ยเขาจะกระชับตัวผู้ขับขี่มากนะคะ แล้วก็ดีไซน์ใหม่แบบสวยจริงๆ เป็นหนังสีดำนะคะ ปรับได้ สิบ ทิศทางนะคะ ทั้งคู่หน้าเลย มีช่องต่อพ่วงอุปกรณ์ออฟโรดให้นะคะ กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติ แล้วก็มีช่องต่อ ยู เอส บี ให้ด้านหลังนะคะ ตัวเครื่องเสียงคันนี้ให้ลำโพงมาถึง สิบ จุดด้วยกัน แล้วตัวเครื่องเสียงเป็น บี แอนด์ โอ นะคะ อันนี้คือว้าวมากในรุ่นของ Raptor สุดจริงนะคะ รุ่นนี้ น้องไอพาชมรอบคันรถไปแล้วนะคะ คลิปนี้สเปคอาจจะไม่ได้ละเอียดลงลึกมากนะคะ แต่ว่าคุณลูกค้าสามารถที่จะเข้ามาทดลองขับได้ที่โชว์รูมฟอร์ดพระประแดงของน้องไอเลยนะคะ เข้ามาเจอกันได้เลยค่ะ รถก็มีพร้อมทดลองขับแล้วนะคะ นัดหมายหรือโทรสอบถามโปรโมชั่นค่ะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า สอง หก หก ห้า นะคะ หนูไอฟอร์ดค่ะ ยินดีดูแลคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับคลิปนี้น้องไอต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าน้องไอจะมาลงลึกตัว Raptor ให้ได้ชมกันอีกนะคะ เราชมคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ